มัน จะมาทำอันนี้พี่เขาบอกว่าทำยังไงเขามาดูคลิปเราไม่รู้ เราก็บอกว่าสบายดีไงเนาะ ถ้าทุกคนเนาะอุ้ยหัก คอยว่าสิเฮ็ดผลไม้อันหนึ่งอะ แบบว่าผลไม้รวม เห็นไหมที่ในตุ๊กตานะมันทำผลไม้อย่างนี้นะไอ้ที่มันไปเก็บไปเก็บแล้วก็ทำเป็นผลไม้อย่างนี้ เนี่ย โดยมีมีโชไม่โชแล้วเขาก็กิน โอ้บาร์บีคิว นี่ทำบาร์บีคิวไหม บาร์บีคิว อร่อย
ยาวไหมเนี่ย
สวยมาก สิบ กิน เด้
สบายดีทุกคน ทำไมกล่องมันสวยจังเลยกูจมูกกูโด่งแบบ
มุมโดยตรงไหม
โอ้
ไม่หรอ ตัวจริงอ่ะ
เนี่ย เนี่ยตัวจริงโด่งเนี่ย
ตัวจริงล่ะ
ทุกคนเนี่ยธรรมศาสตร์นะทุกคน ดูสิ
ตัวจริงล่ะ
อันนี้ไม่ใช่ตัวจริงเหรอจ๊ะ
ตัวจริงล่ะ เสียบลงไป เป็นบุฟเฟ่ผลไม้อย่างนี้แหละ
โชว์จมูกก่อนนะ ทำจมูกมาใหม่
ใช่เขาไปทำจมูกมาเหรอ
อืม
รอ
โชว์กันมา
สวย ทำมาเท่าไหร่
ห้าหมื่นหก
โอ้
โชว์กันหน้า
ไม่ก็
สวยเนาะ อืม
โอเค ที่มีก็ไม่โซ พี่ว่ารู้ว่าไอ้หักเราเลย ว่าเอาไปทิ้งเถอะเนาะ อยู่จริงนะ
อะไร
หืม
กินอยู่จะทิ้งบ้า
<laughs> ทิ้งนะ คันมือ จะได้ตบแหละ
จบใครวะ
ไม่รู้
โชว์จมูกก่อน
โชว์เลย ดูจมูก โชว์จมูกนะ ทายมาว่าจมูกทำหรือไม่ได้ทำเนาะ
อืม
เนาะ จมูกทำหรือไม่ได้ทำ หรือว่าทำ
เดินเอา
นะ
ซื้อให้ก็ดู ไหนมีหนูมีไหมไม่มี
อ้าวทำไมพี่พูดอย่างนี้ ต่อยนะ พุงใหญ่
นี่อะไรอ่ะ
พุงใหญ่
ไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้เรียนอะไร
รู้จักก็เรียนอะไรเอา
ในจมูกพี่ทำดูหน่อยดิ พี่
มันมืดนี่ไงทำ
พี่ทำเท่าไหร่หรอ
อัปเดตห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ครับผม นี่ค่ะทุกคนจะวงทำ
จริงมั้ง นี่ไม่ได้ทำนะคะ